สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พามาเทศกาลตี้แมวที่เดอะไนน์ติวานนท์นะคะ เป็นงาน Cat Travel ค่ะ จัดขึ้นในวันที่ 9 ถึง 12 ธันวาคมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าในงานจะมีอะไรกันบ้างนะคะพ่อโจและฌัลล์จะพาชมเลย ในงานก็จะมีการประกวดนะคะ แมวแฟนซี แล้วก็จะมีการประกวดแมวพันธุ์หายากชิงรางวัลจากจังหวัดปทุมธานีด้วยนะคะ มีรางวัลมากมายเลยค่ะ รอมอบให้น้องแมวอยู่นะคะ แล้วเราก็มาลงทะเบียนเข้าบ้านแมวกันค่ะ มาชมแมวพันธุ์ต่างๆนะคะ รอบนี้ยกทัพมาถึง 15 ตัวเลย น้องๆน่ารักทุกตัวเลยค่ะ เชื่องสามารถลูบ สามารถอุ้มได้ด้วยนะคะ แต่ว่าบางตัวอาจจะมีอาการหวาดกลัวให้ระวังนิดนึงอย่าทำให้น้องตกใจนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ ปลูกต้นไม้ paint กระถางแปะสติกเกอร์นะคะ กับสไตล์แมวๆด้วย ต่อมาค่ะเป็นบูธนะคะ ขายผลิตภัณฑ์ของแมวนะคะ ทั้งของเล่นของใช้แมวนะคะ รวมถึงอาหารจากโคเวอร์ด้วย มีการลดราคาแล้วก็แถมถุงผ้าให้ด้วยน่ารักมากๆเลยค่ะ แม่ก็จัดมาให้น้องแมวที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ สุดท้ายค่ะเป็นกิจกรรม Cat Charity นะคะ ตรงนี้สามารถให้วาดรูปเจ้าของกับแมวได้เลยนะคะ 100 บาทเท่านั้น รายได้ส่วนหนึ่งค่ะจะไปสมทบช่วยแมวจรนะคะ แล้วแวะกันมาค่ะ